สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ทั้งทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ หลังจากที่พาดูสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะครับ กาวดักแมลงที่ต้นสตรอเบอรี่นะครับ ผมก็เลยพามาดูที่ต้นส้มนะครับทีนี้ ต้นส้มต้นทดลองของเรานะจ๊ะ ครับ ก็มาดูที่ต้นส้มต้นทดลองของเรานะครับ อ่า คือเจอปัญหาตอนแรกเนี่ย ผมเห็นแมลงวันทองเนี่ยมา มาไข่ใส่ลูกนะครับ แล้วทีนี้ก็เลย ก็เลยมีต้น ก็เลยแบบมองเห็นปัญหานะครับ อ่า แล้วก็ เจอปัญหาจริงๆเลยคือกับส้มโอครับต้นส้มโอต้นหนึ่งทับทิมสยามอ่ะ เป็นลูกมาแล้วทีนี้ อ่าแมลงวันทองเนี่ยไข่ใส่ในช่วงที่กำลังแก่นะครับ ก็เลยทำให้ต้นก็เลยทำให้ผลมันเสียหายนะครับ ก็เลยคิดหาวิธี ก็เลยโอเคได้ได้ได้แผ่นติดแต่ติดแมลงมานะครับ ก็เลยเอามาห้อยนะครับเห็นชัดเห็นอยู่ในช่องอ่า ช่องโซเชียลของประเทศจีนนะครับของชาวสวน เขาห้อย ห้อยอ่าเนี่ยครับแผ่นกาวติดทุกต้นเลยของของต้นส้มของของบ้านเขานะครับ ก็เลยเอามาทำตามดูนะครับ ก็เลยเอามาทดสอบดูว่ามันจะเขาเขาใช้สีเหลืองนะ แต่ผมมีสีน้ำเงินด้วยผมก็เลยเอามาลองทั้งสองสีเลย เนี่ย พามาดูว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ลูกมันก็เยอะอยู่นะลูกก็กำลังเงาเงา นี่ เรามาดูอันนี้ของสีเหลืองนะครับ มันก็คือแมลงอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีแมลงมันทองนะครับติดสีเหลืองด้วย เดี๋ยวดูสีเหลืองก่อนเนาะนี่นี่ก็อันนี้พวกแมลงต่างๆแล้วนี้มาดูสีน้ำเงิน โอ้ รู้สึกว่า รู้สึกว่าแมลงวันทองมันชอบสีน้ำเงินนะ แต่ว่าพวกแมลงตัวเล็กๆอ่ะเนี่ยดูดิแมลงวันทองเยอะเลย นี่ แมลงวันทองเหมือนมันชอบสีน้ำเงินนะ ความรู้สึกนะ ต้นเนี้ย ดูมันมัน อันนี้คือสองฝั่งเนาะติดสองฝั่ง คือสีสีน้ำเงินเนี่ยสังเกตดูว่าสีน้ำเงินเนี่ยจะแมลงวันทองเยอะกว่า เยอะกว่าสีเหลือง เนี่ย สีน้ำเงินผมใช้สี่แผ่นเนาะ มันเหลือแค่นั้น เนี่ยสี่แผ่นก็ยังติดเยอะกว่า ส่วนสีเหลืองก็ก็ติดนะแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็ติดอยู่แต่ว่าแต่ว่าแมลงไอ้ตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆตัวดำๆเล็กๆเนี่ยสีเหลืองจะเยอะกว่าเนี่ยพวกเนี้ย พวกเล็กๆดำๆเนี่ย สีเหลืองจะเยอะกว่านะครับ ก็ ถือว่า ลดเลยนะ น่าจะ สำหรับการแก้ปัญหาเรื่องแมลงวันทองเนี่ยน่าจะแก้ได้ในระดับหนึ่งเลย ก็เลยมีความคิดที่ว่า ฝรั่งทุกต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝรั่งฝรั่งก็มีปัญหานะครับ ฝรั่งเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องแมลงวันทองเหมือนกัน ก็เลยได้ข้อคิดว่า เดี๋ยวห้อยทุกต้นเลย ต้นละสองแผ่น สีเหลืองแผ่นหนึ่งสีน้ำเงินแผ่นหนึ่ง มันก็เลยมันก็จะได้ไม่ต้องใช้สารเคมีเนาะ ไม่อยากใช้สารเคมีครับ มัน อันตรายเนาะ ก็ เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มมาใช้มาใส่ฝรั่งครับห้อยตามต้นฝรั่งนี่แหละ ก็ ถ้าฝรั่งมันร้อยยี่สิบห้าต้นตรงแปลงนี้ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบแผ่นโอ้ถ้าสองร้อยห้าสิบแผ่นถ้าติด ติดทุกแผ่นแบบนี้นะ ไม่น่าจะเหลือ คิดว่า แมลงมันต่างๆก็น่าไม่น่าจะเหลือแผ่นนี้มันติดพวกเพี้ยไฟพวกอะไรให้ด้วยแล้วก็แมลงผีเสื้อกลางคืนผีเสื้อ แมลงวีโคงวีขาวติดให้หมดเลย น่าจะโอเค เนี่ยก็มาดูส้มกันทีนี้หลังจากดูแมลงวันทองเสร็จ ส้มก็ใกล้แล้วนะครับ ค่อนข้างดกนะ อันนี้คือส้มโชกุนชมหรือส้มสายน้ำผึ้งนั่นแหละ ส้มโชกุนกับส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยคือส้มสายพันธุ์เดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นต้นเสียบยอดนะครับเนี่ย อันนี้คือต้นทดลองนะครับทดลองในกระบวนการ ดูแลหลายๆแบบนะครับ ค่อนข้างดูแลง่ายนะดูแลง่ายกว่าทุเรียน ในตอนนี้นะ การทำให้มันโตนะครับมันทำง่ายกว่า แมลงก็ถ้าถ้ามันไม่แข็งแรงแมลงก็เยอะอยู่แต่ถ้าแข็งแรงก็ไม่มีแมลงอะไรมากมายครับ ก็โตได้ปกตินี่ สวยงามดีนะครับลูกกำลังเงา ช่วงนี้ก็พ่นไคโตซานอยู่ พ่นไคโตซานเคลือบเคลือบผลไว้แล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับไม่ให้ผลมันแตกเนาะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยก็ให้ปกติปุ๋ยส่วนปุ๋ยก็ให้ขี้หมูอยู่นะตัวนี้ นี่วันนี้เพิ่งให้คนงานให้ขี้หมูนะครับ นี่ไป ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคฝากด้วยนะครับ